วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่ไหนนะ
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์นะคะ ที่เซ็นทรัลใหม่ฟลอเรต้า มาดูว่ามียังไงอะไรบ้าง นี่คือตัวอะไรอะ อืม ดูบรรยากาศนะคะ
นี่คือ
ไทไทรันโนซอรัส
ใช่
น่ากลัวไหมเอามือไปแหย่ได้ไหม
โอ้ตัวใหญ่มากอ่ะ ลองเข้าไปดูไหมเข้าไปจับเร็วลองเข้าไปดูไหมทับทิม ทับทิมลองเข้าไปดูไหมคะเข้าไปดูใกล้ๆเอาไหม ทำไมอ่ะ ไปเราไปดูตัวอื่นกันดีกว่าไปเร็ว นี่อันนี้อะไร ซิตี้ปาร์ตี้ อ๋อ ซิตาพาร์ตี้โอ้โหนี่ตัวนี้นะคะนี่ ได้นะคะ ตัวเล็กๆน่ารักมากเลย เสียงแหลมมากมีอยู่สี่ตัวนะจ๊ะ คาโดทอรัสนะคะตัวนี้ มีอะไรอะมีเขาด้วยเหรอดูนะทับทิมกับตินตินนะคะกำลังดูกันอยู่ว่าเอ๊ะคือตัวอะไรนะ นี่ ใช่โอ้ ตัวใหญ่มากเลย อุ้ยมันมองเราด้วยน้องๆโอ้ยตัวนี้ตาสีอะไรตาสีเหลือง ดูเด็กๆก็กำลังยืนดูกันอยู่นะคะสี่คนโอ้โห เฮ้ยตัวนี้อะไรอ่ะ เวโลซิลัปเปอร์ นี่ตัวเล็กๆอันนี้นะคะนี่คือตัวนี้ นี่ได้จิ้มเข้าไข่ไปแล้วมีไข่ด้วย เราเข้าไปเร็ว โอ้ อยู่ไปในไข่กันสองคนนะคะโผล่หน้ามาได้ด้วยดูดูตัวใหญ่มากเลย อันนี้คืออะไรอูลาโนซอรัสนะคะ ตัวนี้คือกวานหลง ชื่อจีนจีนอุ้ยฟันน่ากลัวมากเลยอะ คลีโอโลโฟซอรัสนะคะน้องๆนี่สไปโนซอรัสอุ้ยตัวใหญ่มาก มีมาโซเนียด้วยเป็นปลานะคะนี่ ดูเป็นปลา ตอนนี้เด็กๆกำลังดูกันอยู่ว่าเอ๊ะมันคือตัวอะไรนะดู ฝั่งนี้ก็จะแบบเป็นนกนะคะ มีหลายตัวมากมีตาเปจารานิโตซอรัสเอ่อทราโนดอนแล้วก็ โทโรดอสโตนะคะ อันนี้มาเป็นไดโนเสาร์กินพืชตัวนี้ ตัวนี้คือไทรเซราทอปส์นะคะ อืม ดิมิโทดอนโอ้ยน่ากลัว มีหนังด้วย ดูสิ อันนี้คือ เมกาแรปเตอร์ โอ้ย นี่ อันนี้อะไรเนี่ย นาซูโตเซราทอป อืม อุ้ยนี่ตัวใหญ่มากค่ะ ดูดิ อันนี้คือจิกาโนโตซอรัสนะคะ นี่ ตัวใหญ่มาก
คืออะไรอ่ะ
อุ้ย สูงมากเลยตัวนี้
อันนี้คืออะไรอ่ะ
คือไดโนเสาร์ค่ะ เฉียนโจซอรัส โอ้โห ชื่อคือแบบจีนมาก ดู
เอารอรออะไรรอรอเข้าแถวทำอะไรบอกก่อนเร็ว เอาถือตั๋วก่อนเร็ว นี่นะ นี่นะคะ ตั๋วเข้า เดี๋ยวรอคิวรอคิว
นี่นะคะ เด็กๆกำลังจะรอคิวเล่นอันนี้กันนะคะ ก็คือให้นั่งไดโนเสาร์ได้นะคะ แล้วก็เดิน นี่นี้ นี่ สามคนเลย
ต่อคิวนะคะ เด็กๆหนึ่งสองสามมานี่สิ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเราต้องรอ มาดูนะทีมร้องไห้
นะคะตอนนี้ ทับทิมร้องไห้นะคะ ไม่กล้าเล่น
กลัวเหรอลูก
ร้องไห้แล้ว เธอร้องไห้
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a cow, E I E I O. With a
นี่ ตอนนี้ทับทิมยอมนั่งแล้วนะคะ นี่นะคะเขาจะมีให้เราขี่ไดโนเสาร์นี้แบบนี้นะคะ แล้วก็มีให้นั่งไดโนเสาร์เฉยๆด้วยค่ะ อันนี้ก็คือแบบว่านั่งไดโนเสาร์เฉยๆนะคะ แต่ว่าอันเมื่อกี้ก็คือสามารถให้เราขี่ไดโนเสาร์ได้ค่ะ นี่ตอนนี้ทับทิมก็กำลังเลือกไดโนเสาร์ที่จะนั่งแล้วนะคะ โอ้ยยังไม่กลั ลัวด้วยอ่ะ Tubtim Tubtim ชอบไหมคะ
Here and a there, here, there, everywhere.
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Tubtim the Story ด้วยนะคะ ตอนนี้งองแงหน่อย ไม่อยากกลับ ยังสนุกอยู่
Old MacDonald.